อันนี้เป็นวิธีเปลี่ยนแปลงตัวเองฉบับง่าย ดีขึ้นทันตาเห็นเลย ให้คุณชนะเล็กๆในทุกวัน สิ่งที่คุณทำนั่นแหละ เอามาตอกย้ำกับตัวเอง เป้าหมายของตัวเองมีไหม ไม่มีตั้งซะ แล้วเอางานที่ทำนั่นแหละทำให้มันล้อไปกับเป้าหมาย แล้วก็ตอกย้ำตัวเอง นี่ไง ฉันทำได้ ฉันทำสำเร็จ สิ้นวันลองสรุปตัวเองดูค่ะว่าคุณทำอะไรสำเร็จในวันนั้นบ้าง เหมือนอย่างครูอัดคลิป เขียนหนังสือ อ่านหนังสือ ครูก็สำเร็จนะ ครูก็บอกตัวเองว่าครูสำเร็จ ครูก็นั่งเขียนเลยนี่ไงสำเร็จติ๊ก โอ้เพราะไอ้ตรงติ๊กว่าถูกเนี่ยโคตรสะใจเลย เฮ้ย ฉันทำสำเร็จ ครั้งแรกอาจจะยังไม่เห็นผล พวกนี้ต้องทำซ้ำต่อเนื่อง ตอกย้ำว่าฉันทำสำเร็จ แล้วสิ่งที่คุณทำนั้นมันสำเร็จจริง ๆทำอะไรสำเร็จอะอย่างครูยกตัวอย่างเมื่อกี้ อัดคลิปอ่านหนังสือไปว่ายน้ำเอ้ยฉันทำสำเร็จก็ตอกย้ำนี่ไงชนะเล็กๆในทุกวันก่อร่างสร้างตัวทุกวัน แล้วมันจะยิ่งใหญ่สำหรับคุณนี่คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองฉบับง่าย คุณต้องเริ่มทำแล้วนะ คุณจะได้เติบโตและมั่งคั่งร่ำรวย อย่างที่คุณต้องการครูขอให้คุณเป็นคนที่โชคดีเสมอๆเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ